หากว่าเรารู้เทรนด์รู้ทิศทางแนวโน้มของเทคโนโลยีที่จะต้องจับตามองในปี 2024 น่าที่จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำให้เราสามารถที่จะรับมือ หรือว่าใช้โอกาสที่ดีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ วันนี้ทางรายการได้รับเกียรติจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.ธนชาติ นุ่มนนท์ผู้อำนวยการสถาบัน IMC อาจารย์จะมาพาพวกเราไปดูเทรนด์นะครับว่าเทคโนโลยีในปีหน้ามีอะไรที่ต้องจับตามองบ้าง ตอนนี้อาจารย์ท่านอยู่ตรงนี้แล้วนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณวิชัยครับสวัสดีครับผู้ฟังครับ
ครับ อาจารย์มีภารกิจเยอะทีเดียวตอนนี้ยังอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับนะฮะ
ครับครับ
ครับ ทีนี้ผมเข้าเรื่องเลยครับอาจารย์เพราะว่าทราบมาว่าในแต่ละปีอาจารย์ก็จะมีอีกหนึ่งภารกิจในการที่จะพยากรณ์เป็นการที่จะมองไปข้างหน้านะครับ ว่าเทคโนโลยีในปีถัดๆไปมีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับ 2024 มันจะเป็นอีกหนึ่งปีที่เราจะต้องตื่นเต้นติดตามแล้วก็ต่อเนื่องไหมครับอาจารย์ครับ
ครับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกงี้ฮะก็ไปรวบรวมข้อมูลมาจากหลายที่นะครับมันก็จะมี
ครับอาจารย์
อย่างสำนักวิจัยอย่างการ์ตเนอร์บ้างนะครับหลายๆแหล่งบ้างสำนักวิจัยต่างๆเนี่ยครับคือแต่ละปีเนี่ยเราก็จะเห็นมีคุยเรื่องเทรนด์ใหม่ๆนะฮะบางคนบอกโอ้ของเก่าเนี่ยยังไม่ทันทำอะไรเลยเมื่อสัก2ปีที่แล้วปีที่แล้วคนพูดเรื่องอะไรเมทาเวิร์สอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะแล้วก็ให้
ใช่
Big Data บ้างอะไรบ้างเอ๊ะของเก่ายังไม่ทำอะไรเลยแล้วปีหน้าจะยังไงอีกเนี่ยฮะผมบอกอย่างนี้ดีกว่า กระแสที่จะมาแรงจริงๆอ่ะแล้วผมว่ามันค่อนข้างจะชัดเจนนะและรอบนี้ผมคิดว่ามันจะมาเปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานเราเยอะมากเลยในปีหน้าเนี่ยก็คือเรื่องของ generative AI คือหรือผมเรียกว่า Gen AI สั้นๆนะครับคือจริงๆบางคนอาจจะงงว่าไอ้
อ่า
Gen AI คืออะไรเนี่ยถ้าผมพูดถึง Chat GPT เนี่ยหลายคนอาจจะพอเริ่มคุ้นแล้วอ๋อเนี่ยคือตัวอย่างของอะไรฮะ
อ๋อเลย
Gen AI คือ AI สาขาหนึ่งผมใช้คำนี้เป็นสาขาหนึ่งของ AI แต่สิ่งที่มันเก่งเนี่ยคือมันสร้างเนื้อหาเองได้
โอ้โห
มันสร้างคอนเทนต์เองได้ใช่ไหมฮะก็ที่เราเห็นมาออกมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนู่นนะครับแล้วก็ประมาณตอน เดือนธันวาปีแล้วไอ้ตัว Chat GPT ออกมาเนี่ยคนก็ฮือฮากันใหญ่เอ๊ะก็เรารู้สึกว่ามันเอามาเขียนบทความก็ได้นะเอามา อะไรฮะแต่งเพลงยังได้นะครับเอามาทำอะไรได้หลากหลายมากหลังๆเนี่ยนะฮะไอ้พวกนี้นะครับเราเริ่มเห็นมันเก่งขึ้นเก่งขึ้นนะครับก็ผ่านมา1ปีเนี่ยมาผมว่ากระแสที่ผ่านมา1ปีมันเป็นช่วงที่
ใช่
คนก็จะเข้ามาใช้เยอะขึ้นแต่ผมมองว่าปีหน้าเนี่ยมันจะเป็นปีทองของ
อืม
Gen AI เลยนะครับแล้วก็ทุกค่ายจะเข้ามาแข่งกันเยอะขึ้น
อืม
คือไม่ใช่มีแค่ Chat GPT นะฮะ
ฮะ
Google ก็ออก Google Bard นะผมยกตัวอย่างง่ายๆแล้วเดี๋ยวนี้มันเก่งขนาดที่ว่าเราเห็นของเนี่ยเราถ่ายรูปไปปั๊บถามมันเลยว่าโอ้เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยนะกับข้าวอาหารที่อยู่บนโต๊ะเนี่ยนะไอ้อะไรเครื่องปรุงอะไรเนี่ยจะไปทำอาหารอะไรดีมันบอกสูตรให้เสร็จสรรพได้เลยหรือเห็นว่ามันเสียนะถ่ายรูปไปเอ้นี่ซ่อมยังไงถามมัน
โอ้โห อ่า
วางคือมันใช้ได้แต่ชีวิตประจำวันน่ะ ไปจนถึงการทำงานงั้นผมถ้าถามผมเนี่ยผมว่าปีหน้าเนี่ยเทคโนโลยีที่สำคัญที่สุดเนี่ยฮะคือเรื่องของ Gen AI นะแล้วเขาใช้คำนี้ครับ
ครับ
นะภาษาเขาใช้คำว่าอะไรฮะ โทษนะภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า democratizing นะฮะ Gen AI คือพูดง่ายๆว่า Gen AI เนี่ยจะถูกใช้อย่างกว้างขวางมากเลย
อืม การเข้าถึงนะ อาจารย์ ครับผม
นะจะถูกใช้กันอย่างกว้างและใครๆก็ใช้ได้เข้าถึงง่ายครับ
อืม
ผมว่านี่คือเทรนด์สำคัญมากเลยแล้วถามว่ามีผลกระทบอะไรกับเรานะฮะมันจะมีเรื่องตามมาเยอะเลย
ครับ
นะอย่างเช่นเขามีเทรนด์อันหนึ่งเขาที่มันสืบเนื่องมาเลยกับไอ้ Gen AI เนี่ยนะครับแต่จริงๆกับบวกกับ AI ด้วยนะ เขาเรียกว่า augmented worker คือมันจะทำงานร่วมกันกับมนุษย์คือคนเนี่ย
ครับ
แทนที่จะทำงานลำพังแล้วอย่างขอโทษนะอย่างคุณวิชัยเนี่ยคุยกับผมต่อไปเนี่ยสคริปต์อะไรบางอย่างเนี่ยแทนที่ต้องเขียนเองตามลำพังเนี่ยใช้ Gen AI เนี่ยช่วยเขียน
ครับ
เมื่อเช้าผมเขียนบทความมัน
ฮะ
นะฮะผมก็ อะไรไปหาข้อมูลเองอะ research ระดับหนึ่งแต่เราผมก็ให้ Gen AI เนี่ยนะฮะไอ้เจ้า Chat GPT เนี่ยมาช่วยสรุปช่วยเขียนบทความคือถ้าถามว่าโอเคเราเขียนเองไหมเราเริ่มไม่แน่ใจนะแต่อย่างน้อยเนี่ยสารตั้งต้นเนี่ยผมใช้คำนี้
อืม อ่า
สารตั้งต้นเนี่ยเราใช้เขามาช่วยเขียน
ครับ
แต่เราคงไม่ถึงขนาดให้เขาเขียนแล้วเราไม่อ่านอะไรเลยนะฮะเพราะมันก็ยังไม่ถึงขนาดมาทำ
ไม่ได้
แทนที่เรา 100% นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทรนด์อย่าง
ใช่
augmented AI เนี่ยฮะที่มันจะมาทำงานคู่กับเราดีมาแน่นอนฮะ
แน่นอน
มาแน่นอนแล้วก็งานหลาย ๆ อย่างจะเกิดขึ้นอย่างงานการตลาดอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่างนะคุณวิชัยอยากจะโพสต์อะไรอยากจะอะไรฮะประชาสัมพันธ์อะไรแต่ก่อนต้องมานั่งคิด
ครับ
ข้อความคิด wording ว่าผมจะเขียนยังไงดีให้มันโดนคน
ใช่ ฮะ
ตอนนี้ไอ้ Gen AI เนี่ยนะครับอย่าง Chat GPT เนี่ยมันช่วยเราคิดให้ได้เลยว่าควรจะเขียนอะไรคือต้องเข้าใจก่อนนะไอ้นี่มันไม่ได้มาแทนไอ้ตัว
อืม
Google Search นะ
ครับไม่ใช่
บางคนเนี่ยเข้าใจผิดคิดว่า Gen AI เนี่ยมันจะมาแทนที่ Google มาค้นหาเอ๊ะถามว่าคุณวิชัยคือใครบางทีก็จะตอบแบบอีกสไตล์หนึ่งแต่ Gen AI เนี่ยมันเป็นเขาเรียก AI สร้างสรรค์นะฮะคือมาระดมความเห็นอะไรเงี้ยไอ้เนี่ยมาแน่นอนครับคุณวิชัยครับ
เห็นชัดแล้วครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องอยู่ร่วมกับ AI ให้ได้และเราต้องใช้เขาไม่ใช่ปล่อยให้เขาทำอะไรหมดทุกอย่างนะฮะ อันนี้ทิศทางเป็นอย่างนั้นก่อน
ครับ
ครับยังมีต่อเนื่องใช่ไหมครับอาจารย์ครับเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยตอนนี้เราอยู่ใน AI generation
ครับคือจริงๆบอก ใช่ครับ พอพูดถึงปั๊บเนี่ยสิ่งที่สำคัญยิ่งเลยผมว่าเพื่อจะตอบรับเทรนด์ในปีหน้าเนี่ยนะฮะคือจริงๆแล้วเนี่ยที่ไปสืบเรื่องจาก AI Gen AI เนี่ยนะฮะมันคือเรื่องของการ up skill คน
โอ้นี่สำคัญ
ผมว่าตอนนี้คนต่างๆต้อง up skill คนแล้วเพราะว่าถามว่าไอ้พวก AI เนี่ยมันจะมาแย่งงานคนไหมผมบอกมันไม่ได้เรียกว่ามันมาแย่งงานคนยังไงเนี่ยผมก็ต้องคุยกับคุณวิชัยเหมือนเดิม
<laughs>
ผมก็ต้องคุยกับคุณวิชัยเหมือนเดิมแต่คุณวิชัยที่ใช้ AI กับคุณวิชัยที่ไม่ใช้ AI มาช่วยงานเนี่ยจะเกิดความแตกต่างกันแล้วเพราะคุณวิชัยที่ใช้ AI เนี่ยประสิทธิภาพคุณวิชัยเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเยอะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมครับ
ผมใช้คำนี้นะ
ฮะ
เมื่อกี้บอกว่าไอ้ augmented worker เนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันจะไปบวกกับ
ฮะ
up skill ที่จะมาอย่างแรงเลยเป็นเทรนด์ในปีหน้าและ up skill เนี่ยองค์กรต่างๆเนี่ย
อืม
ต้องฝึกให้คนเนี่ยมีความตระหนักเรื่องของ AI
ครับ
ฝึกให้คนมีความคุ้นเคยกับการใช้ AI เพราะอะไร
ครับ
เพราะว่าเทรนด์อีกอันหนึ่งที่มันมาเรื่อง AI พวกเนี้ยมันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า intelligent app
โอ้
คือต่อไปเนี่ยแอปพลิเคชัน ซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยมันจะมี AI มาฝังตัวหมดเลย
อืม
อย่างเหมือนทุกวันเนี่ยนะครับเราใช้ซอฟต์แวร์อยู่เราอาจจะใช้แค่ป้อนข้อมูลปกติเก็บข้อมูล
ครับ
ต่อไประบบซอฟต์แวร์เนี่ยมันไม่ได้แค่เก็บข้อมูลนะมันจะแนะนำให้ได้เลยโอ้เก็บเสร็จปั๊บเอ๊ะเราควรจะทำอะไรต่อดีอะไรคือเพราะมันมี AI มาฝังอยู่
อ่า
มันเหมือนวันเนี้ยทุกวันเนี่ยถ้าเกิดคุณวิชัยลองนึกภาพนะเราจะทำ Google Search สักทีหนึ่งบางทีเรายังพิมพ์ไม่หมดเลยมันรู้อยู่แล้วว่าไอ้คำถัดไปจะเป็นอะไรฮะเพราะมันมี AI ฝังอยู่งั้นต่อไปเนี่ยเทรนด์หนึ่งที่มันมาแน่ปีหน้าเนี่ยเขาเรียก
อ่า
ว่า intelligent application ฮะคือแอปที่มันชาญฉลาดเอา
อืม
AI มาฝังอยู่และแอปทุกแอปนะต่อไปแม้กระทั่ง mobile app เนี่ยคือมันไม่ได้แค่ทำแอปอย่างเดียวแล้วมันต้องมี AI อยู่ในแอปคือพวกนี้มันจะเก่งกว่าเดิมคนทำงานก็ต้องใช้สิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นเมื่อเราใช้ Google Map อะครับคุณวิชัย
ครับครับ
Google Map มันไม่ใช่แค่เป็น map ถูกไหมฮะแต่ Google Map เนี่ยมันมี
อืมอ่า
AI ฝังอยู่ที่มันพยายามจะบอกว่าเอ้ยโทษนะเราจะขับรถจากนี่ไปนี่ใช้เวลากี่นาทีไปทิศทางไหนดี
ฮะ เออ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 
นะฮะไอ้เนี่ยคือสิ่งต่างๆนี้มันจะเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ครับ อืม
ทักษะคนมันก็เลยจำเป็นต้องใช้ไอ้เรื่องพวกนี้เป็นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องพวกนี้มันจะเข้ามาผมเสริมอีกเรื่องหนึ่งนะเสริมอีกเรื่องหนึ่งและที่มันจะเข้ามาเยอะเลยนะ
ครับ
อาชีพหนึ่งที่มันจะ เปลี่ยนไปเยอะมากเลยเพราะไอ้ AI มันเข้ามานะโปรแกรมเมอร์ฮะ
อ่าครับ
คือมันจะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า no code low code แต่สมัยก่อนในโปรแกรมเมอร์ต้องเขียน coding เป็น ต้องเขียนโปรแกรมเป็น
ใช่ ใช่เลย
ปรากฏว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะฮะ ไอ้ Gen AI เนี่ยมันเขียนให้เราได้เองเลยฮะแค่บอกมันบอกอยากฉันอยากจะเขียนโปรแกรมมันเขียนขึ้นมาเองเลยแล้วก็เขียนได้เก่งกว่าอะไรฮะเก่งกว่าคนโปรแกรมเมอร์เด็กๆโปรแกรมเมอร์ใหม่ๆเพราะฉะนั้น
ครับ โปรแกรมเมอร์ เออ
แล้วมันมีผลอะไรกับองค์กรผลอะไรกับเราไอ้ สิ่งที่เราเคยจะต้องไปให้ไอทีทำเรื่องยากๆนะหรือว่าเนี่ยผมอยากจะทำเว็บไซต์สักเว็บไซต์หนึ่งอะนะแต่ก่อนต้อง
ครับ
ไป ไอทีทำแอปสักตัวหนึ่ง
ก็จะได้
ต่อไปเนี่ยนะไอ้ Gen AI เนี่ยมันช่วยทำให้ใครก็ได้ทำเรื่องพวกนี้ได้
ครับ
องค์กรก็จะปรับสู่ขบวนการที่เป็นอะไรฮะ transform ตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองอะฮะไปสู่ดิจิทัลได้เร็วมากเลยเนี่ย
อ่าโอเค ครับครับ ครับ
คือผมอยากจะเล่าเทรนด์ของพวก AI พวกนี้มาว่ามันจะมีสืบเรื่องมาอยู่หลายๆเรื่องมากเลยแล้วมันก็จะเก่งขึ้นเก่งขึ้นฮะงั้นปีหน้าเนี่ย
อืม
ผมอยากจะให้เราจับตามองตัวนี้ฮะแล้วผมบอกเลยกระแสตัวนี้มาแรงมาก จริงๆขออีกประเด็นหนึ่งนะคุณวิชัยสุดท้ายเรื่องของ
ได้เลย
AI และที่จะมาในปีนี้
ครับ
ผมว่าปัญหาอีกอันนึงที่ตามมาคือพอมาถึงปั๊บพูดถึงการใช้งาน
อืม
นะเนื่องจากพวก AI หรือ Gen AI เนี่ยนะฮะมันจะมีประเด็นที่คนเอามาใช้แล้วเนี่ยใช้อย่างไม่ถูกต้อง
นี่แหละครับอาจารย์
เขาเรียกว่าจริยธรรมอีก
ครับผม
คือมันมีสองมุมนะอันหนึ่งก็คือ
อ่า
เจตนาใช้ผิดๆเลยก็มีอย่างเช่นเอา
ครับ
AI มาแฮกคนก็มีเอา AI มาหลอกลวงฉ้อโกงคนก็มีเพราะความเก่งของ
อืม
AI
ครับ
ทำให้ไปทำ อะไรการฉ้อโกงได้ง่ายนี่คือคนเนี่ยตั้งใจจะเอา AI มาใช้ในทางที่ผิดมีประเด็นหนึ่ง
อ่า
แต่มันก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นและคนก็คุยกันเยอะ
ครับ
คือไม่ได้ตั้งใจใช้มันผิดหรอกอย่างเช่นยกตัวอย่างเนี่ยผมเอา AI มาแล้วผมเอา AI เข้ามาช่วยในการพิจารณาคัดเลือกบุคคลเข้าทำงานเข้าคัดเลือกพนักงานมากรองใบสมัครอะไรเงี้ยบางที
อืม
AI มีสิ่งที่เรียกว่า bias
อ๋อมีอคติด้วยอาจารย์
มีอคติฮะเพราะว่ามันถูก
ครับ
train มาไงอย่างเช่น
อ่า
ผมอาจจะ train มาว่าเฮ้ย ขอโทษนะคน อาชีพนี้เหมาะกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิงอย่างเงี้ยสมมุตินะฮะพอผู้หญิงมาสมัครส่งใบสมัครมาเฮ้ยคะแนน
ครับ
AI เนี่ยจะ bias ไว้ก่อน
อ๋อ
bias ไว้ก่อนหรือบอกให้จบจากที่นี่ดีกว่าที่นี่อะไรเงี้ย
ครับ
คะแนนจะ bias ไว้ก่อนเพราะว่ามันเป็นเหมือนอะไรหุ่นยนต์มาตัดสินใจ
อืม
งั้นเรื่องจริยธรรม AI เนี่ยจะเป็นเรื่องใหญ่
อืม
แล้วมันมีอีกเรื่องหนึ่งนะนอกจาก bias แล้วบางทีมันให้คำตอบโดยที่เฮ้ยทำไมมันให้คำตอบอย่างเงี้ยภาษาอังกฤษเขาเรียก black box คือไม่รู้ว่าที่มาที่ไปมันมาได้ยังไง
<laughs> เออ
งั้นประเด็นเนี่ยจะคุยกันเยอะมากเขาเรียกว่าจริยธรรม AI มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าแนวโน้มอันหนึ่งที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะฮะ
อืม ครับอาจารย์
ก็จะต้องมีการกำกับดูแลการใช้ AI เยอะขึ้น
อ่า
ต้องออกกฎระเบียบว่าอย่างไหนใช้ได้อย่างไหนใช้ไม่ได้ใช้แล้วต้องเปิดเผยข้อมูลอะไรเงี้ย
อืม
ตอนนี้หลายๆประเทศเนี่ยฮะเริ่มให้ความตระหนักเรื่องนี้
ครับ อืม
เนี่ยครับก็คือภาพรวมที่อยากจะเกริ่นนำก่อนว่า แนวโน้ม 4-5 ข้อเนี่ยนะฮะคือเกี่ยวข้องกับ AI กันหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการใช้
ครับ
Gen AI ที่กว้างขวาง Augmented Workforce นะฮะคือ Workforce ที่ใช้ AI
ครับ
จะบวกไปเรื่องของ Upskill นะครับคุยกันเรื่องของ
อืม
Intelligent Application นะ Intelligent Application ที่จะเข้ามา และเมื่อกี้ประเด็นหนึ่งที่ผมพูดเยอะเลยนะฮะก็คือ อะไรฮะไอ้ no code no code นะต่อไปเนี่ยการเขียนโค้ดเนี่ยGen
อ่า
AI มันจะเขียนได้เอง
อ่า
สุดท้ายฮะเมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่องจริยธรรม AI แล้วก็การกำกับดูแลไอ้นี่5ประเด็นหลักๆเนี่ยเป็นเทรนด์ที่เกี่ยวข้องกับ AI ในปีหน้า
อืม เพราะฉะนั้นจะอยู่ในภาวะที่ว่ากึ่งบังคับอยู่ดีนะครับต่อให้เราไม่สนใจอย่างไรก็แล้วแต่ AI มันก็จะกำมามีบทบาทกับเราทั้งในชีวิตประจำวันการทำงานการทำธุรกิจแล้วก็การเคลื่อนของโลกใบนี้ต่อไปนะครับอาจารย์ดังนั้นถ้าหากว่าเราฟังอาจารย์ปุ๊บเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ว่าเราจะต้องคิดก็คือเราจะต้องใช้ AI ให้ได้แต่สำคัญมากกว่านั้นคือต้องใช้ AI ให้เป็นการใช้ AI ให้เป็นแบบนี้ครับอาจารย์ต้องมีเทคนิควิธีการอย่างไรเราถึงไม่กลายเป็นเหยื่อหรือว่าเราใช้แบบผิดพลาดไปครับอาจารย์
ถูกต้องครับ ผมว่าที่คุณวิชัยถามมาเนี่ยถามมาดีมากเลยนะเรื่องพวกนี้ผมว่าตอบ ยากอ่ะจริงๆแล้วเนี่ย เราต้องรู้เท่าทันมันคือต้องมีความตระหนักต้อง คือผมว่าสิ่งที่สำคัญในอนาคตนะครับ ผมว่าสิ่งศาสตร์หนึ่งที่สำคัญเลยนะขอโทษนะภาษาอังกฤษคือเขาเรียกอะไรการคิด critical thinking การคิดเชิงวิเคราะห์
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าการที่เราใช้ AI ได้เนี่ยนะครับไม่ใช่มันเหมือนขอโทษนะเหมือนเราเล่น Google Search เนี่ยพอ search มาได้คำตอบอะไรมาเฮ้ยไม่อ่านอ่ะเอามาแปะเลย
อ่า
AI มันก็จะหลักการเดียวกันแหละคุณต้องอาจจะใช้อย่างรอบคอบได้เนี่ยคุณต้องมี critical thinking
อืม
ต้องดูว่าไอ้ข้อมูลเนี่ยเป็นยังไงเพราะบางเรื่องเนี่ยฮะ AI อาจจะอย่างมันอาจจะถูกฝึกมาผิดอ่ะผมอย่างเงี้ยเหมือนคนอ่ะ
ฮะ
นะคือ AI ผมอยากให้ดูว่ามันเหมือนคนบางทีบางคนจะเป็นAI บางตัวที่จะเป็นเด็กนะ
ครับ
เตาะแตะอยู่นะฮะ
อ่า
ยังข้อมูลยังไม่ครบถ้วนนะผมถามไปก็ตอบมาผิดๆอ้าวมันผิดนะคุณไปเชื่อ
ฮะ
AI เยอะไปคุณก็อะไรไปเชื่อเขาจำได้ฮะมันมีอย่างอะไรไอ้แมปเนี่ยเห็นไหมฮะ
อืม
บางทีบอกให้ขับรถไปบางคนขับไปเรื่อยๆไม่คิดอ่ะขับไปเข้าไปป่าไปเขาอะไรอย่างเงี้ยก็หลักการคล้ายกันเพราะเนี่ยจะตอบคุณวิชัยได้เนี่ยผมว่าสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือการคิดเชิงวิเคราะห์เราต้องมีทักษะนี้มากขึ้น
เลย เออ
critical thinking เนี่ยผมว่าเป็นเรื่องสำคัญคือ soft skill เนี่ยก็จะกลายเป็นสิ่งสำคัญในอนาคต
ครับ อ่า
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับ
ครับ
คือ AI เนี่ยนะอย่างเช่นพวก Gen AI เนี่ยจะใช้เป็นได้เนี่ยต้องตั้งคำถามให้เป็น
อ่าโอเค
นะตั้งคำถามให้เป็นนะฮะ
ครับ
ผมอาจจะมองว่าถ้าเป็น อะไรอ่ะถ้าเป็นทักษะนะทั่วไปเนี่ยก็คือเขาเรียกอะไรอ่ะ ทักษะในการแก้ปัญหา problem solving ต่างๆอย่างเงี้ยผมว่าไอ้ตัวนี้ก็จะมีส่วนนะมันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้สำคัญว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเราจะใช้
ครับ
AI ให้อย่างปลอดภัยให้อย่างมีประสิทธิภาพผมคิดว่าสองทักษะที่สำคัญเลยอันหนึ่งคือ
ฮะ
critical thinking คิดเชิงวิเคราะห์ให้ได้
ครับ
เห็นคำตอบมาต้องดูวิเคราะห์ให้ดีว่า AI มันตอบถูกไหมอันที่สองเนี่ย problem solving ทักษะในการแก้ปัญหาต่างๆทักษะในการตั้งคำถามเป็นอย่าง
ครับ
Gen AI เนี่ยมันอีกสิ่งนึงครับคุณวิชัยเขาเรียกว่า prompt engineer นะคือการเขียน
โอ้นี่น่าสนใจมากอาจารย์ครับ
prompt prompt ป้อน
อ่า เพราะว่าถ้าหากว่าเราต้องการคำตอบที่ดีมีประสิทธิภาพการที่จะป้อนคำสั่งลงไปหรือพร้อมลงไปเนี่ยก็จะต้องเป็นชุดคำสั่งที่ดีมันถึงจะได้ออกมาดีจริงไหมครับอาจารย์ถ้าป้อนไปแบบทั่วๆไปก็ออกมาอย่างที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยอ่า
ครับผม อย่าง ยกตัวอย่างเนี่ยผมจะเขียนบทความสักเรื่องหนึ่ง
ครับอาจารย์
นะบอกให้ผมอยากจะบอกว่าผมจะเขียนบทความเรื่องแนวโน้ม AI ปีหน้าอ่ะ
อืม
ผมไม่บอกอะไรฮะไอ Gen AI Chat เขียนบอกแค่นี้ มันก็จะเขียนมาแบบหนึ่งแต่ถ้าผมเขียนเฉพาะเจาะจงเลยว่าผมอยากจะเขียนให้ใครอ่านความยาวเท่าไหร่นะแนวโน้ม AI ปีหน้าเนี่ยมีอะไรบ้างที่ควรจะเขียนเน้นเป็นพิเศษมันจะต่างกันละถูกไหมมันเหมือนคนคนหนึ่งอะฮะที่เราไปเขาเป็นผู้ช่วยเรา แต่เขาเนี่ยไม่ใช่เป็นคนมานั่งทำงานแทนที่เราทั้งหมดครับ
อ่า จริง
ตอนนี้หลายคนอาจจะคิดว่าโอ้กลัวมันจะแย่งงานเรา ผมว่าไม่ถึงขนาดนั้น
ครับ
แต่ถ้าเราไม่ upskill เราเอง
อ่า
นี่น่ากลัว
ใช่ มันจะไม่ใช่เป็นการแย่งงานเราแต่ว่ามันกลายเป็นว่าเราทำตัวเราเองให้เราตกงานเนื่องจากว่าเราไม่รู้จักใช้พวกนี้เลยจริงไหมฮะอาจารย์ฮะ แบบนั้นใช่ไหมฮะหรือคนอื่นทำเก่ง
คือ ผมบอกว่าในอนาคตสิ่งที่เราจะเห็นเนี่ย
ครับ
เราจะเห็นความแตกต่างระหว่างคนใช้กับไม่ใช้
อืม
คนใช้เนี่ยประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยจะเยอะขึ้นมากเลย
ครับ
นะไอ้งานง่ายๆบางอย่างไม่จำเป็นต้องไปทำเองอ่ะถูกไหม
เนาะ
อย่างเราก็ให้มัน
ไม่จริง
draft มาก่อนแต่เราเองอ่ะเป็นคนมานั่งตรวจงานเขาเป็นคนมา ปรับปรุงให้มันดีขึ้นถูกไหมว่างานหลายอย่างเนี่ยผมเชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากอย่างผมยกตัวอย่างไม่ต้องมาพูดถึง
ครับ
AI แบบเดิมเราพูดถึงหุ่นยนต์ในโรงงานอะไรเงี้ย
ครับ
ระบบ automation ต่างๆที่เราเห็นตอนนี้
อืม
ขอโทษให้งานแบบเดิมๆเนี่ยมันหายไปเยอะมากเลยฮะเพราะเครื่องจักรมันมาแทนที่มนุษย์
ใช่ครับ
ใช่ไหมแล้วผมว่ากระแสเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆงั้นสิ่งที่ทุกคนจะต้องปรับตัวอย่างแรงเลยคือ
อืม
upskill reskill ผมพูดอย่างนี้นะทักษะเนี่ยแล้วถ้าเป็นเด็กรุ่นใหม่นะฮะเด็กกำลังเรียนอยู่เนี่ย
อ่า อ่า
ผมว่า soft skill เป็นเรื่องสำคัญมาก
ใช่ครับ
soft skill มันต้องเป็นเรื่องสำคัญมากแล้ววิธีการเรียนการสอนก็จะเปลี่ยนไปจากเดิม
จริงครับ ใช่เลยนั่นแปลว่าถ้าหากว่าคนที่เป็นครูบาอาจารย์หรือว่าเป็นโค้ชนะครับหรือว่าวิทยากรก็ตามแต่ท่านจะต้อง upskill ของท่านขึ้นไปอีกระดับพอสมควรใช่ไหมครับเนื่องจากว่าคนที่ท่านกำลังสอนเนี่ยเขาฉลาดไม่แพ้ท่านเลยนะครับเขาเก่งไม่แพ้ท่านจริงๆนะฮะ
ใช่ฮะอย่างขอโทษนะครับผมยกตัวอย่างเคสหนึ่งเลยผมเนี่ยเป็นคนชอบฟังบางทีมียูทูบเบอร์บางคนคุยเรื่องประวัติศาสตร์บ้างอะไรบ้างฮะวันก่อนเนี่ยผมเห็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งมาเสร็จปั๊บท่านก็เล่าเรื่องประวัติศาสตร์สมัยกรุงศรีอยุธยาแถมรอบนี้นะสิ่งที่ท่านทำมาคือมีรูปภาพประกอบด้วยแล้วท่านก็รูปภาพประกอบเนี่ยใช้
อ่า ฮะ โอ้ยอด
AI
AI
วาดนะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เป็นรูปโอ้สวยงามคือโอเคเราก็รู้ว่าไม่ใช่รูปจริงแต่อย่างน้อยเนี่ยมันทำให้เกิดสีสันในการสร้างเนื้อหาที่ดีขึ้น
เออ ครับ
ถูกไหมฮะแต่ก่อนเนี่ยเปิด YouTube มาผมขอโทษนะเราอาจจะเห็นแต่หน้าคุณวิชัยหน้าผมอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้รูป background ข้างหลังมีอะไรเปลี่ยนมาอยู่ตลอดเข้าท่า
เปลี่ยนแปลงเยอะ อ่า
แต่ก่อนมันทำไม่ได้แต่ตอนนี้มันทำง่ายขึ้นมาก
นั่นสิครับ ครับอาจารย์ครับมีอีกหนึ่งประเด็นที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือเรื่องของความเสี่ยงและความปลอดภัยเพราะฉะนั้นถัดจากนี้ไปพอ AI มันเก่งขึ้นทุกวันทุกวันแล้วมันเก่งแบบก้าวกระโดดมันเร็วมากมันพัฒนาตัวเองได้ไวเหลือเกินเรื่องของ AI Trust เรื่องของ Risk and Security Management จะกลายเป็นตัวที่จะป้องกันและแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตไหมครับอาจารย์อย่างไรครับ
ถูกต้องฮะคือประเด็นหนึ่งที่ผมพยายามจะเน้นเรื่อง AI ขึ้นมานะผมก็พูดถึงเรื่องของอะไรฮะเรื่องจริยธรรม AI
อืม
เรื่องการกำกับดูแลนะก็คือ AI governance เนี่ยฮะ
ครับ
ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับเรื่อง trust เรื่อง risk ต่างๆ คือเราต้องวิเคราะห์ความเสี่ยงให้ได้ต้องเข้าใจว่าความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไร
ครับ
เพราะอะไรมันมีความเสี่ยงอย่างที่ผมบอกมันมีทั้งสองด้าน
อืม
ทั้งด้านการใช้งานก็เรื่องหนึ่ง
ฮะ
นะฮะทั้งเรื่องของอะไรไอ้ระบบ AI เองอ่ะมันสร้างเนื้อหาที่อะไรไม่ถูกต้องมาก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าประเด็น
ใช่
ที่จะมาอย่างแรงในปีหน้าเนี่ยฮะในเรื่องของจริยธรรม AI เนี่ยนะครับก็คือมาพร้อมกับการกำกับดูแล
ครับ อ่ะ
หน่วยงานต่างๆเนี่ยองค์กรต่างๆก็ต้องเริ่มมีการกำกับดูแลการใช้งาน AI ของพนักงานนะแล้วรู้ไม่ถึงนะบริษัทที่จะสร้าง AI ขึ้นมาเนี่ย
อืม
ก็ต้องมีการกำกับดูแลว่าโมเดลที่สร้างขึ้นมาเนี่ยมันอะไรฮะมันแฟร์ไหมมันยุติธรรมไหมมันมีข้ออคติอะไรที่จะสร้างขึ้นมาไหม
ครับ อืม
เคยมีฮะบางบริษัทต่างประเทศเนี่ยฮะเขาเคยใช้ AI เนี่ยใช้ในการรับสมัครพนักงาน
ยังไงครับอาจารย์
มันมาเป็นคนขับเบื้องต้นนะ
ครับผม
เสร็จแล้วตอนหลังเขายกเลิกเขาบอกว่ามี bias
โอ้อย่างที่เราคุยเนี่ยตอนต้นเนี่ยเวลามันเรียนรู้อะไรมามันก็จะทำแบบนั้นนะ อ๋อ โอ้
ใช่ใช่บางทีมันก็แบบบางทีมัน reject โดยไม่มีเหตุผลถูกไหมฮะงั้นมันก็มีประเด็นตรงนี้จริงๆมีเรื่องที่จะเสริมด้วยนะ
ครับ ฮะ
ขณะเดียวกันเนี่ยผมว่าคนก็กังวลอีกเรื่องนึงตอนนี้เรื่องข้อมูลส่วนตัว
ครับ
เพราะ AI เวลาเราใช้ไปเนี่ยบางที
อืม
อย่าง Gen AI บางทีเราไปป้อนข้อมูลส่วนตัว
ครับ
มันก็เกิดความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลขององค์กรข้อมูลส่วนตัวต่างๆเพราะข้อมูลพวกนี้อาจจะถูกเข้าไปเทรนในระบบได้
ใช่เลย ครับ
งั้นจริงๆประเด็นที่คุณวิชัยถามเนี่ยนะเรื่องของ trust เรื่องของ risk ต่างๆเนี่ยผมว่ามัน มาแน่นอนอะนะตรงเนี้ย
อาจารย์เปิดประเด็น
นะว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราไม่ดูแลให้ดี
อาจารย์เปิดประเด็นนี้ผมห่วงคนดังเลยฮะเพราะว่าเดี๋ยวเนี้ยทุกวันเนี้ยเขาก็ไปแก้ในวิกิพีเดียอาจารย์ประวัตินู่นนี่นั่นนะครับถ้าหากว่า AI มันเก่งมากขึ้น เขาจะเปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งไปเลยอาจารย์มันน่าห่วงเขามากเลยนะ อาจารย์ห่วงไหมครับ
อันนี้ไม่แน่ใจ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมว่าสิ่งที่กังวลต่อไปในอนาคตนะครับเพราะ AI มันเก่งขึ้นเนี่ย
ครับผม ครับ อืม
มันก็อาจจะมีคนที่เป็น virtual ได้มากขึ้นนะโดยที่ไม่มีตัวตนที่แท้จริง
น่ากลัว
ถูกไหมตอนเมื่อตอนนี้อ้าวผมบอกเลยเราคุยกับแชทบอท
ใช่
บอทมันเก่งขึ้นเรื่อยๆเก่งขึ้นเรื่อยๆจนไม่รู้ไอ้ตกลงนี่ฉันคุยกับคนหรือคุยกับบอทถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ยเราอาจจะเห็นคนเหมือนที่คุณวิชัยพูดเลยนะ
หรือเปล่า <laughs> ครับ
คืออาจจะเป็นคนที่ไม่มีตัวตนจริงๆเลย
เออจริง
อันนี้หนักกว่าเดิมอีกนะเมื่อกี้ยังไปพูดถึงคนมาแก้ประวัตินะแต่นี่พูดหนักกว่าเดิมอีกคือ
ครับผม เออ
คนเองเนี่ยมันสามารถจะสร้างคนแบบเฟกๆขึ้นมาได้อะ
โอ
แล้ว
้
คือ คนที่ควรจะอยู่ในโลกเสมือนน่ะแต่มันกลายเป็นคนเสมือนเนี่ยมาอยู่ในโลกความเป็นจริงแล้วก็อะไรอะทำให้ผู้คนเนี่ยสับสนได้ครับ
ครับ โอ้อันนี้ ครับเพราะฉะนั้น
แต่มีอย่างนี้เยอะครับ
อืมนั่นแปลว่าพวกเราก็มี ใจกันครับผม
ผมกำลังจะเล่าให้ฟังมันมีเทรนด์อีกอันหนึ่งครับที่การ์ดเนอร์เขาใช้คำนะเขาเรียกอะไร
ฮะ
Machine Customer
อืม
คือตอนแรกแปลไม่ออกเขาพูดเลยอะไร ลูกค้าที่เป็นหุ่นยนต์นะฮะคือเขาบอกงี้ต่อไปเนี่ยบางระบบเนี่ยอย่างเราจะมีรถยนต์ อะไรรถยนต์ไฟฟ้าที่มันต่อเน็ตอัตโนมัติมีระบบเซ็นเซอร์ต่างๆระบบ
ครับ
CCTV ตู้เย็นอาจจะต่อเน็ตระบบนู้นเนี่ยฮะ IoT ทั้งหลายเนี่ยขอโทษนะเขาบอกต่อไปพวกเนี้ยเผื่อมันสั่งซื้อสินค้า บริการตัวมันเองอ่ะ
คือตู้เย็นไก่หมดมันสั่งซื้อมาเลย
เขาบอกอย่างเงี้ย สมาร์ทวอทชผมเนี่ยผมนะผมใส่สมาร์ทวอทชอยู่อารมณ์ดีๆมาอย่าบอกเฮ้ยถึงเวลาต้องอัปเดตแอปพลิเคชันแล้วเอาซื้อแอปนี้มาใส่เสริมคือเพื่ออะไร
มันซื้อเอง
คือมันซื้อเองเขาบอกแทนที่มนุษย์จะต้องมาตัดสินใจเขาบอกนี่คือเป็นหนึ่งที่มันจะมานี่คือความชาญฉลาดของ
เออ
machine ที่มันจะเก่งขึ้นเรื่อยๆจนต่อไปเนี่ยเราก็จะเริ่มงงแล้วตกลงเนี่ยไอ้ลูกค้าเราเป็นคนเป็น robot เป็น machine อะไรเงี้ยหรือไม่เกี้ยบอกให้คนเนี่ยตกลงไอ้ที่เราคุยอยู่เนี่ยเป็นคนหรือเป็น
หรือ เออ
machine
เออ
อะไรเงี้ยผมว่ามันออกมาอย่างนั้นแล้วขอโทษนะฮะเทรนด์เหล่านี้ถ้าผมมาคุยกับคุณวิชัยเมื่อสัก 4-5 ปีก่อนฟังมันเหมือนเรื่องโม้ไม่จริงแต่ตอนนี้มันใกล้ตัวจริงๆฮะน่ากลัวทีเดียว
จริงครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราก็ต้องทันนะกับเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงไปครับมีโอกาสขอความรู้จากอาจารย์ดีนะฮะวันนี้เราได้ทิศทางแนวโน้มสำหรับปีหน้าแล้วเรื่องของเทคโนโลยีที่น่าสนใจขอบคุณอาจารย์ธนชาติครับโอกาสหน้าคุยกันใหม่ครับขอบคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพักกันสักครู่ครับ